ได้3ก็ยังดีเพื่อนโอ้โหได้2ฟรีสตราปิน เคสกินเต็มๆไปเลยแล้วกันนะผมกับเงินรางวัลซูเปอร์ สวัสดีครับผมมาพอกับผมก็มาดีจัดไปเลยผมกับ Wild Hop and Drop วันนี้ครับผมนะโอ้โหทุน50เบสเริ่มต้นที่3ของค่ายpragmaticplay จัดไป โอ้โหคิวมา1ตัว วายเป็นไงครับผมอ้าวกบฟ้าและกบชมพูพร้อมเคและคิวสวยงามไหนมาแล้วตัวแรก รับไปครับผมกับเงินรางวัลใน55เจ็ดเกสวยงาม วายจัดไปหรือเปล่าอ้าวเจจัดไปผมกบฟ้าและกบเขียวกบชมพู สวยงามไปอีกแล้วครับผมนะกับเงินรางวัลในครับผม โอ้โห79เจ็ดไม่ได้ ไม่ได้ครับผมกบชมพูพร้อมกบเขียวในอีกแล้ว ไหนจัดไปครับผม87เชดเกลือครับผมนะสตาร์แคสเตอร์อย่างเดียวครับผมที่ผมต้องการตอนนี้โอ้โหโบนัสไม่มา อ้าวคิวจัดไป โบนัสสวยงาม4ตัวเป็นแล้วผมนะ5ตัวจัดไป โอ้โห โบนัสผมมาแล้วครับผม มา6ฟรีสตราปิน มาครับผมพี่กบเขียวว่าไงเพื่อน เคสกบฟ้าจัดไปพร้อมเจสวยงาม อ้าวโบนัสมาแล้ว1ตัว ดูทรงน่าจะเกลือครับผม ไม่เห็นเลยครับผมไม่เห็นรางวัลโบนัสผมมาเลย อีก1ตัวโอ้โห เจ็ดจัดไป มาไหวเพิ่มมาอีก3ฟรีสตราปิน เชดได้โบนัสมาอีก2ตัวผมกบฟ้าพร้อมเอสวยงาม เชดรอบสุดท้ายครับผมโอ้โหอ้าวรอดชีวิตไปครับผมคิวโบเคและกบฟ้า โบนัสมาอีก2ตัว เท่าไหร่ครับผมโอ้โห2ฟรีสราปิน ช่างน้อยสราเหลือเกินนะผมคิวบอกเคและกบฟ้าและกบชมพูจัดไปไหนเช่นเคย เรียบร้อยไปเลยผม49โบนัสไปไม่ถึงครับผมไปไม่ถึงก็จัดไปกบฟ้าและกบชมพูพร้อมเจสวยงาม โอ้โห11ฟรีสราปินจบที่141ไปกันต่อสิ เชดโบนัสมาแค่นี้เราเพิ่มเบียด5ไปเลยแล้วกันนะผม อ้าวได้โบนัสมา2ตัวกบชมพูและกบเขียวไปเลยครับผมพร้อมเจและเอสวยงามในเช่นเคย เรียบร้อยกันไปเลยผมเงินรางวัล132โอ้โห กบฟ้าและเคและเอสวยงามไปเลยครับผมในเช่นเคย105อ้าวไม่ได้ ไม่ได้ครับผมโอ้โหโบนัสมา2ตัว เชดโบนัสมาแล้วครับผม3ตัวไปแล้ว4ตัวจัดไป5ตัวตามมา6ตัวมีหรือเปล่าผมโอ้โห ได้5ตัวผมนะขอรางวัลใหญ่หน่อยสิ เชดได้มาแรงโบนัสมาครับผมมาแรงหิ่งห้อย2ตัว เชดจัดไปอีก1ตัวครับผมเรียบร้อยโบนัสเพิ่มมาอีก2ฟรีสราปิน จัดไปครับผมกบชมพูพร้อมคิวและโบนัส2ตัว โอ้โหเกลือเช่นเคย เชดกบฟ้าพร้อมเจไปเลยครับผม โอ้โหเจโบเอพร้อมกบฟ้าอีกแล้ว โบนัสมาอีก3ตัวโอ้โหโบนัส4ตัวเป็นเลยผม เบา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 อ้าวจัดไป จัดเข้าไปโอ้โหได้กี่ฟรีครับผม2ฟรีสราปิน โอ้โหกบชมพูพร้อมคิวและเอและเจจัดไป มาแรงผมบนไหนโอ้โหโบนัสพลาดตัวเดียวครับผมนะ ได้มาตัวเดียวครับผมจัดไปอีกเช่นเคย ขออีกหนึ่งตัวขออีกหนึ่งตัวโอ้โหได้2ตัวมาเลยผมกบฟ้าพร้อมคิวและเคสวยงาม มารางวัลใหญ่จะมาแล้ว ได้3ก็ยังดีเพื่อนโอ้โหได้2ฟรีสตาปิน เคสกินเต็มๆไปเลยแล้วกันนะผมกับเงินรางวัลซูเปอร์ เรียบร้อยดีผมนะเงินรางวัลซูเปอร์จัดไปผม265โบนัสได้มา1ตัวโอ้โหจัดไปเซียนสตราเตชันไปเลยแล้วกัน สวยงามกันไปอีกเช่นเคยครับผมนะกับเงินรางวัลเซนสตราเตชัน396โชคไปดิโอ้โหไม่มีรางวัลซักตัวเลยครับผมนะ โอ้ยอะไรกันวะ12วีสตราปินครับผมนะ1,278ครับผม เพิ่มเบ็ดตึงๆไปเลยแล้วกันนะผมนะเบ็ด40ไป เชดโบนัสไม่ตรายอ้าวยังมีสิลุ้นโบนัสอีกแล้วโอ้โหขอตึงๆหน่อยละกันครับผม ไม่ได้จริงๆครับผมนะ เชโดเจบวกเอและกบฟ้าและคิวและเคสสวยงามไปเลย โอ้โห เกลือเหมือนเดิม เพิ่มเติมไม่มีอะไรเลยครับผม ไม่มีอะไรเลยครับผมรอบสุดท้ายไม่ได้แบบนี้เราก็ขอลากันไปก่อนดูทรงบุญคนหน้าจะหมดแล้วครับผมนะคอยว่ากันไม่วันหน้าสวัสดีครับ